สวัสดีค่ะ เพชรอินไพรดิฉันเพชรดาสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม และขอขอบคุณทุกการกดติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำส่งเรื่องราวของปราณจักระโยคะต่อไปนะคะ ด้วยตัวดิฉันเองได้นำปราณจักระโยคะเข้ามาดูแลและรักษาตนค่ะ ค่ะ เรื่องของอาตาที่สามนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตาที่สามหรือจักระมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะคะ เมื่อ สองสาม ตอนที่ผ่านมานั้นให้ได้นำส่งในเรื่องของดึงพลังธรรมชาติที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ เข้าสู่นะคะฐานใจกายของเรา โดยเฉพาะพลังจักระตาที่สามนั้น เราสามารถที่จะดึงพลังธรรมชาติที่ที่มีอยู่มากมาย เข้ามาชำระล้างกระตุ้นและช่วยเปิดตาที่สามให้กับเราได้ จริงๆแล้วตาที่สามมีอยู่ในตัวของเรา เรียกว่าตาที่สามในตัวเรา ตาที่สามในตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ด้วยตำแหน่งของตาที่สามนั้นนะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางศีรษะของเรานะคะ จะไม่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังเช่นเดียวกันกับตำแหน่งของจักระที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงฝีเย็บนะคะ ซึ่งจักระที่สองนะคะ ถึงจักระที่ห้าจะอยู่ในแนวของกระดูกสันหลัง พอมาถึงตำแหน่งของจักระที่หกหรือจักระตาที่สามนั้นนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกันกับแนวของกระดูกสันหลัง แต่ในอยู่ในในระดับแนวเดียวกันคืออยู่ระหว่างของกระดูกสันหลังอันข้อสุดท้ายหรือท้ายทอยของเราตรงนี้นะคะ พุ่งตรงขึ้นไปนะคะ จะอยู่ตรงกลาง ถ้าเรายิงเข้าไปนะคะ ส่วนหน้าส่วนหลังเขาจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นจุดไพรเนียลแกรนเลยนะคะสำหรับตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตาที่สามมีอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ หลายคนอยากจะให้ตาที่สามทำงานนะคะ จริงๆแล้วตาที่สามทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงอองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นรู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ ถึงได้บอกเป็นนัยยะตลอดเพียงแต่ว่าเราอาจจะมองว่าไกลตัวเรา เราไม่นำตัวเข้าไปศึกษาและเรียนรู้รู้จักเท่านั้นเองนะคะ พระองค์ท่านถึงให้บอกว่าเราอยู่กับการคิดดีนะคะ พูดดีทำดีด้วยภาพที่เราคิดนั้นเป็นภาพที่เราเห็นอย่างชัดเจน นั่นคือการทำงานของตาที่สามนะคะ ตาที่สามนั้นนะคะ ถ้าเรานึกถึงภาพที่เป็นภาพดีๆนะคะตาที่สามของเราทำงานนะคะ เราก็จะเห็นในสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยากจะรู้ว่านะคะตาที่สามอย่างกรณีเรานอนฝันเราเห็นภาพนะคะ เราเห็นภาพชัดเจนเลย นั่นหมายความว่าตาที่สามของเราเนี่ยนะคะเป็นผู้เป็นผู้มองเห็นแล้วก็มาส่งบอกเราว่าภาพออกมาเป็นเช่นไรนะคะ ดังนั้นนะคะถึงให้อยู่กับในเรื่องที่เรียกว่าคิดดีพูดดีทำดีให้เป็นบริบทของความดี เราก็จะมีตาที่สามที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าท่านอยากรู้นะคะว่าตาที่สามนั้นนะคะ เขาเรียกว่าตอบสนองสัมผัสท่านหรือเปล่านะคะ เราสามารถเช็คได้นะคะ หลายท่านบางคนนะคะใช้ใช้วัสดุนะคะที่เป็นอาจจะเป็นปลายปากกาก็ได้นะคะ หรือจะใช้เหมือนเอ่อเหมือนเป็นจุดแหลมๆนะคะทิ่มไปตรงตำแหน่งตาที่สามนะคะ เราเห็นตรงระหว่างคิ้วตาที่สามของเราถ้าเรามองว่าตำแหน่งศีรษะของของเราอยู่ตรงกลางนะคะ เขาตาตำแหน่งของจักระที่หกอยู่ตรงนั้น ก็อยู่ตรงกลางเชือกตรงนี้นะคะ เหนือขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นั่นคือตำแหน่งของตาที่สามอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ท่านอาจจะใช้นะคะ หินจักระ หรือปลายปากกา กดลงไปตรงนี้นะคะ แล้วเราจะรู้สึกได้เลยค่ะ ในความหนึบหนึบอยู่ตรงนั้น นั่นหมายความว่าพลังที่อยู่ข้างในเขาตอบสนองเรา ได้รู้ว่าเขาทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดตาที่สามนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยค่ะนะคะ เราบริกรรม ถ้าท่านรู้เรื่องของปราณจักระโยคะ เพียงแต่อายุยังไม่มากเนี่ยนะคะ ท่านจะเป็นผู้ที่โชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่ใช้พลังแห่งตนของเรานี้ ดูแลบำบัดและรักษาตัวเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ตำแหน่งของตาที่สามนะคะ อ่า อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเราใช้ตรงนี้นะคะ เป็นฐานของการเปิดรับ เป็นฐานของการสัมผัส แต่ตำแหน่งของจักระที่หกอยู่ตรงกลางศีรษะของเรา แต่ด้านนี้เป็นด้านรับค่ะ เป็นด้านเห็นภาพ เป็นด้านรับสิ่งดีๆเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ทางโบราณก็ถึงบอกว่าไม่ให้มีผมมาปกหน้านะคะ เพื่อนั่นคือปิดการมองเห็น ปิดตาที่สาม ถึงให้เปิดหน้าผาก ถึง ถึงได้มีคำโบราณบอกว่าเปิดรับทรัพย์ นั่นคือเกิดเปิดการมองเห็น เป็นนัยยะทุกเรื่องเลย แต่เรา อ่า กับ อ่า เราอาจจะไม่เข้าไปใกล้เท่านั้นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องของตาที่สามในตัวของเราเอง ตาที่สามในตัวคุณ ลองสังเกตดูได้นะคะ ใช้นะคะ จักระนะคะ หรือหินนะคะ ตำแหน่งของตา ตาที่สามเป็นสีม่วง อาจจะเป็นหินตัวนี้ก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ ซึ่งตัวดิฉันเองก็จะอยู่ในโต๊ะทำงานนะคะ ก็เราสามารถลองใช้อยู่มาตรงนี้สัมผัสดูหลับตานะคะ แล้วเราก็จะรู้เลยนะคะว่า เอ่อ เขาจะสะท้อนมาหาเรา จะตอบสนอง จะรู้ว่า นะคะ มีบางอย่างที่เข้ามาหา จุดที่เรากดลงไป นั่นแหละค่ะ นั่นคือการ อ่า การทำงาน การสะท้อนกลับคือพลังของตาที่สามในตัวคุณนะคะ ค่ะ อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลด้วยตัวของเราเองได้ คือระบบของจักระ ตำแหน่งของจักระทั้งเจ็ดจุดจักระนั้นนะคะ อยู่แต่ละจุดนั้นคือจะทำหน้าที่ในอวัยวะณตำแหน่งของจักระอยู่ ดูแลบำบัดรักษาให้จักระคุณงามความดีพลังแห่งตนหมุนจักระแปลว่ากงล้อ ถ้ากงล้อชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีเดินหมุนตลอดเวลา นั่นคือการรักษาตัวเองเป็นนัยยะแห่งธรรมอยู่แล้ว นั่นคือการรักษาตัวเองไปในตัวอยู่แล้วนะคะ ค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ค่ะ ดิฉันเพชรอินไพรเพชรดาขอบคุณและสวัสดีค่ะ